ไปดูที่อิตาลีกันบ้าง
ค่ะ จ้ะ
เมื่อวานนี้กันโชเซนาอิตาลีได้แชมป์อย่างเป็นทางการไปที่เรียบร้อย
ว้าว
นะฮะทั้งๆที่ไม่ได้ลงเตะด้วยนะเมื่อวานอินเตอร์มิลาน
<chuckles> แต่ได้แล้ว
อินเตอร์มิลานนี่ชนะไปตั้งแต่วันเสาร์แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็มาลุ้นผลคู่ของอาตาลันตา
อ๋อเขายังมีเตะอีกไหมคะ
นะครับ ยังมีฤดูกาลยังไม่จบแต่ว่าคะแนนขาด
อ๋อ
เพราะว่าอาตาลันตาเมื่อวานเนี่ยบุกไปเสมอซาซูโอโล หนึ่งหนึ่ง ทำให้ไล่ไม่ทันแล้ว
อืม
นะครับไล่ไม่ทันแล้ว
สวยมากภาพนี้
อ่าอันนี้เป็นภาพที่ แฟนบอลอินเตอร์มิลานก็ไปรวมตัว ฉลอง นะครับฉลองกันที่หน้าหน้ามหาวิหารในเมืองมิลานอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ฉลองแชมป์เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนำสิบสามคะแนนเหลือสี่เกม
อ๋อ
ไม่ทันแล้วมีให้เก็บเต็มที่ก็สิบสองแต้ม
ขาดลอยแหละ
ขาดลอยแล้ว
อืม
นี่เป็นแชมป์แรกในรอบทศวรรษเลยนะ
ทศวรรษเลยเหรอพี่
หมายถึงว่า
สิบปีเลยเหรอ
เออผมจะพูดงั้นก็ไม่ถูกแชมป์แรกของทีมอื่นในรอบทศวรรษเพราะว่าสิบปีที่ผ่านมายูเว่กวาดยูเวนตุสกวาดล้วนๆ
เอาเหรอ
ใช่ เพิ่งจะมีอินเตอร์เนี่ยโผล่มาในซีซั่นนี้นะครับ
โอเค แบ่งๆกันบ้างแต่ว่าแบ่งกันครั้งละครั้งครั้งละสิบปีก็ไม่ไหวนะ
แบ่งๆกันไป <laughs> ก็เรียกว่าของความยิ่งใหญ่มายาวนานอ่ะเพิ่งจะตกบัลลังก์ในปีนี้เนี่ยยูเวนตุสนะครับ
<laughs> ค่ะ จ้ะ
ส่วนผลคู่อื่นเมื่อวานนะครับมีลาซิโอชนะเจนัว สี่สาม โบโลญญาเสมอฟิออเรนติน่า สามสาม
ค่ะ
นาโปลีเสมอกายารี หนึ่งหนึ่ง ซามพ์โดเรียชนะโรม่า สองศูนย์ แล้วก็อูดิเนเซ่เมื่อวานแพ้ยูเวนตุสไปหนึ่งประตูต่อสองโรนัลโดยิงคนเดียวสองประตูเลยนะเมื่อวาน
อืม ค่ะ
นะครับนี่ก็คือผลการโชว์เซอาเมื่อคืนนี้นะครับ
ค่ะ